กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายจิตติพจน์ วิริยะโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านประธานครับปัญหานี้เป็นปัญหาที่พวกเราทราบกันดีว่าเป็นปัญหาที่บั่นทอน ทั้งผู้ที่มีหนี้เองและก็บั่นทอนเศรษฐกิจของประเทศไทย อย่างหนักนะครับ เราปัจจุบันนี้เรามีหนี้ครัวเรือนประมาณ 90% ก่อนหน้านี้ประมาณกลางปี 66 หนี้ครัวเรือนต่อ GDP ของเราอยู่ที่ประมาณ 91% หลังจากที่รัฐบาลนี้เข้ามาดำเนินการบริหาร หนี้ครัวเรือนก็มีการลดลงบ้างประมาณเปอร์เซ็นต์เศษปัจจุบันอยู่ประมาณ 89.5 89.6% แต่อัตราหนี้ครัวเรือนดังกล่าวก็ยังถือว่าเป็นอัตราหนี้ที่มีอัตราที่สูงมากและเป็นอุปสรรคต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย BIS ซึ่งเป็น องค์กรระหว่างประเทศนะครับ Bank of International Settlement นะครับก็เคยมีการศึกษาไว้นะครับว่า ถ้าหากว่าเราสามารถลดหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ลงได้ 1% อัตราการเติบโตของ GDP จะเพิ่มขึ้น 0.1% หรือถ้าคิดกันง่ายๆนะครับ ถ้าอัตราหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ของเราลดจาก 90% หรือเหลือลดลงเหลือ 80% GDP ของเราจะ โตเพิ่มขึ้นนะครับจากที่ควรจะเป็นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 1% นะครับหรือกล่าวอีกในหนึ่งนะครับถ้าประเทศไทยในปีที่แล้ว มีอัตรา GDP โต 2.5% แล้วเราสามารถปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนได้ให้หนี้จาก 90% เหลือ 80% GDP เราจะโตเพิ่มขึ้นอีก 1% ก็กลายเป็น 3.5% ดังนั้นในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้การฟื้นฟูกิจการลูกหนี้ต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงมีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้องมีการปรับปรุงกฎหมาย ว่าด้วยการล้มละลายเพื่อเปิดช่องให้มีการฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้นะครับซึ่งก็เป็นมินิมิตหมายอันดีครับที่ เพื่อนสมาชิก ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและตัวรัฐบาลเองก็ได้ยื่นกฎหมายเกี่ยวกับพระราชบัญญัติล้มละลายฉบับนี้เข้าสู่การประชุมของสภาผู้แทนราษฎรครับ สาเหตุที่พวกเรา ต้องมาพูดถึงการฟื้นฟูกิจการนะครับก็เนื่องจากว่า ไม่ว่าจะเป็นกิจการที่เป็นนิติบุคคลก็ดีหรือบุคคลธรรมดาก็ดี ถ้าหากว่าปล่อยให้ล้มละลายเสียแล้วโอกาสที่จะฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำได้ยากนะครับเหมือนกับคนที่ ยังป่วยเนี่ยนะครับถ้าปล่อยให้ป่วยหนักจนอยู่ไม่ได้ เราก็คงจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แต่ว่าก่อนถ้าหากว่าก่อนที่เขาจะป่วยหนักเนี่ย เรามีมาตรการฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกายมีการรักษาดูแลที่ดี ก็จะทำให้ ประชาชนที่เป็นหนี้หรือ SME ที่อาจจะต้องปิดกิจการไปเพราะไม่สามารถชำระหนี้ได้สามารถทำธุรกิจต่อได้ก็จะทำให้กิจการที่ต่อเนื่องไม่เสียหายครับเพราะว่าการที่ SME หรือผู้ประกอบการ รายย่อยหรือรายใหญ่ก็ตามนะครับถ้าหากล้มไปรายหนึ่งเนี่ยผลกระทบไม่ได้มีเฉพาะ ต่อ SME หรือผู้ประกอบการรายนั้นเท่านั้นแต่ยังกระทบเป็นลูกโซ่อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าหรือผู้ที่เป็น ผู้ที่ทำงานใน SME นั้นๆแม้แต่ในแง่บุคคลธรรมดาก็ตามครับโดยเฉพาะบุคคลธรรมดาที่เป็นเพื่อนข้าราชการถ้าหากถูกฟ้องล้มละลายแล้วศาลตัดสินก็อาจจะต้องถูกออกจากราชการทำให้ เดือดร้อนกันไปทั่วนะครับเมื่อมีพระราชบัญญัติฉบับนี้เข้ามาสู่การพิจารณาเนี่ยประชาชนคนธรรมดาจะเป็นข้าราชการก็ดีหรือเป็นบุคคลใดๆก็ดีที่มีหนี้สินตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปนะครับตอนนี้ไม่ต้องรอให้ล้มละลายแต่มีโอกาสที่จะฟื้นฟูกิจการได้ซึ่งพระราชบัญญัติที่ครม.เสนอเข้ามาเนี่ย มีส่วนที่มีหมวดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟื้นฟูกิจการของบุคคลธรรมดาโดยทั่วไป นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อบุคคลธรรมดาเป็นอย่างยิ่งนะครับนอกจากนี้ยังมีการ บัญญัติหมวดพิเศษนะครับว่าด้วย นิติบุคคลที่เป็น SME นะครับก็จะมีการแยกต่างหากทำให้มีความสะดวกยิ่งขึ้นเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยพอรวมๆกันไปเนี่ยนะฮะ SME ก็รวมกับบริษัทใหญ่ๆเราก็จะพบนะครับอย่างที่มีการอภิปรายก่อนหน้านี้นะครับว่า SME มักจะไม่ได้รับการฟื้นฟูกิจการไม่ได้รับการปรับปรุงโครงสร้างหนี้แต่เมื่อกฎหมายเปิดช่องไว้ต่อไป SME ที่ติดหนี้ตั้งแต่1ล้านขึ้นไปก็จะมีโอกาสได้ฟื้นฟูกิจการและก็ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้ดียิ่งขึ้นตามที่ได้มีการบัญญัติไว้ในร่างทั้ง3ร่างนะครับ นอกจากนี้ในร่างทั้ง3ร่างยังมีหมวดพิเศษครับว่าด้วยการฟื้นฟูกิจการเป็นการเร่งด่วน เนื่องจากการฟื้นฟูกิจการนั้นในบางครั้งถ้าฟื้นฟูกิจการช้าเกินไป คนที่ป่วยธรรมดาก็จะกลายเป็นป่วยหนักหรือต้องเสียชีวิตในที่สุดแต่ถ้าหากว่าเรามีวิธีการรักษาโดยการเร่งด่วน มีห้อง ICU ที่จะดูแลเขาอย่างรวดเร็วโอกาสที่ บุคคลธรรมดาหรือ SME ที่แทนที่จะต้องล้มหายตายจากไปต้องล้มละลายไปแต่เมื่อกฎหมายที่ร่างเข้ามาเปิดช่องให้มีการฟื้นฟูกิจการเป็นการเร่งด่วนก็จะช่วยกลุ่มบุคคลต่างๆเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันกล่าวโดยสรุปนะครับร่างทั้ง3ร่างที่มีการยื่นเข้ามามีการปรับปรุงในเรื่องของการฟื้นฟูกิจการทั้งบุคคลธรรมดาทั้ง SME และก็เปิดช่องให้มีการฟื้นฟูกิจการเป็นเร่งด่วนโดยหลักการแล้วผมถือว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่สมควรที่สนับสนุนสมควรที่สภาแห่งนี้จะได้รับเข้าพิจารณาและปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ